ทั้งเอ็นทั้ง เนื้อทั้งมันปะปนเดียว
เห็นหน้าตาแบบบ่งามจั่งซี้แล้วพี่น้องรอดูตอนที่เฮ็ดอาหารออกมาเด้อจ้ะแม่นพี่น้องนี่ค่ะเอ็นต่างๆนานาคือตอนที่แบบว่ามันอยู่ในถุงที่พ่อเอาออกให้เบิ่งมันบ่เป็นตากินเด้อจ้ะ
ป๊าดโถ โอ้โห ป๊าดพี่น้องครับซิมเมื่อกี้แซ่บบักคักเลยครับ
สูตรแซ่บสะเดอะสะเดอะ
ตีนึกว่าจะสูตรแซ่บลืมผัว
ลืมแล้วค่ะลืมแต่โดนแหละ
ครับ อ่ะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
อะ
บ่ต้องซิมกันแซ่บครับ
เขาอาจสิมัก
เธอแรกเด้อพี่น้องนี่เธอแรกเธอแรก
อืมแม่นข้อยก็เคยเห็น
นั่นเหรอพ่อ
มันก็แซ่บไปอีกแบบตัวลูก
อืม
คักเธอเดียวพี่น้องอันนี้ก็ได้
น่ะ สวัสดีจ้า ได้หอบสมบัติอิหยังเนาะ <laughs> พ่อน้อยมีคลังสมบัติค่ะ
ของอยู่ของกินล่ะพี่น้องเอ้ย
กุสมบัติเพิ่นจ้ะ
สวัสดีพี่น้องก่อนยังมาเทให้เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะ
พ่อน้อยมีเอ็นครับมัน
<laughs>
เอ็นแก้ว <laughs> จากเอ็นเพลินนั่นเอ็นโง่
เด็กเส้นเด็กเอ็น
ครับ เอา
พี่น้อง
เนื้อมาเอ็ดเนื้อเดือดเดียดเดียวก็เลย
เวลาเราลืบออกอะค่ะพวกเอ็นพวกอิหยังเนื้อที่มันแบบบ่สวยบ่งามเราก็ลืบออกนะคะ
นี่ครับ ลืมออกจะเนื้อนะครับนะ บัดนี้ก็ส่วนที่เป็นไข่ก็เอาทิ่มไปแต่ว่าอันนี้มันเป็นเอ็นครับพ่อน้อยก็ปอกไว้ครับ
พี่น้องเห็นหน้าตาแบบบ่งามจั่งซี้แล้วพี่น้องรอดูตอนที่เฮ็ดอาหารออกมาเด้อจ้ะ
เอ็ นผสมเนื้อ
ป๊าดพ่ออันนี้จักล็อตนี่
เนื้อก็มีพิษอยู่เด้ อันนี้2ล็อตเลย ปอก2ล็อต
<laughs> สะสมแรง
บ่แม่นมันเลยเนาะครับเนาะเป็นเอ็น
กะมันก็มีอยู่ลูกพระผล
น้อยหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเอ็นเป็นไข
ง่ายๆคือทั้งเอ็นทั้ง เนื้อทั้งมันปะปนเดียวแต่ว่าพวกไข่นั่นพ่อก็ว่ามันเอาออกไป
เออบ่มีไข่
โอ้ เหลือเป็นส่วนน้อยไปพี่น้อง คือ มีพ่อ 10% ดอกไข่
เดี๋ยวมื้อนี้จะให้พ่อต้มให้แล้วทรายมาเฮ็ดต้มแซ่บแล้วทรายสิเฮ็ดกะเพราให้พ่อกินพร้อม
ส่วนมากเป็นมันกับเอ็นครับ
กะเพราเนื้อเปื่อย
ห่วย
<laughs>
ก็ไม่เคยได้ยินจากเธอลูก
เออรอชิม
พ่อก็มีแต่ต้มเปื่อยๆแล้วก็มาจุแจ่วขม
เออ
มามื้อนี้เราได้กิน อะไรก็ต้มกะเพรา
กะเพรา
ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง
จ้า
ถ้ามากินนำกันเด้อครับ ว่ามันละแซ่บมันมีแซ่บต้มใส่กะเพรานี่เข้าใจ
ไหมทำความเข้าใจกันไหม เอ้า พ่อเข้าใจว่าทรายสิเฮ็ดหยัง
โอ้ที่แรกนึกว่าต้มใส่กะเพราที่แท้แล้วต้มเอามาผัดเป็นกะเพรา
เอ อกะเพราเนื้อเปื่อย
เอาแต่กันอย่าผัดหมดเด้อลูกเด้อ
นี่ค่ะพี่น้อง
งามแต่ได้พี่น้องเลย
เห็นลักษณะอย่างนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะออกมาได้เป็นเมนูขนาดนี้
เดี๋ยว พ่อเราพี่น้องเบิ่งนี่ตรงนี้นะ
เอ็นแก้ว
ตอนมีทันได้สุกนี่ มีน่ากินเด้อพี่น้องเลย เวลามันสุกแล้วเด้อหนังคนละม้วนเลย
โอ้ย
เดี๋ยวจังทาเบิ่งครับเดี๋ยวไปดังไฟก่อน
<laughs> ม่วนได้
เสื้อพ่อน้อยซอยเดิมครับ
พูดนะ สวัสดีค่ะโอ้ย้อนแสงหน้าดำแฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ว่าสิล้างรถเด้อครับ พอดีว่ามื้ออื่นสิเดินทางไปทางไกลครับผม
ยางบักตอยรอบคันค่ะ
โอ้ย
<laughs> บอกเลย
กาฬสินธุ์เพิ่นพัฒนาครับแบบว่าเฮ็ดถนนหลาย <laughs> ยางมะตอย
อย่าว่าแต่กาฬสินธุ์สารคามก็เต็ม หลังจากค้างหม้อน้ำไว้แล้วจ้ะ
คือเราฟดแล้วล่ะพี่น้องโอ้ยเด็ดขาดเล้ย
โอ เดือดมาก มากถึงมากที่สุด เราก็เอาเอ็นเอาเนื้อของเราลงไป
ระวังได้ลูกหาน้ำฮ้อนฟุ้ง โอ้ทุมันโลกมือทั้งตือก่อน โอ้ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง
ใส่ลงไปเลยจ้า ว่าแม่นอัน บุญงานแต่งงานบวชจ้ะ ได้หม้อบักใหญ่หนึ่ง
นี่
ใช้เวลาต้มประมาณจักชั่วโมงพอ
ประมาณชั่วโมงกว่าได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
ชั่วโมงนึงนี่คือย่างละมีปลาเหลือเพราะว่ามันก็
แต่ว่าตอนบ่ทันได้เปื่อยผักสิแอบตักไปเฮ็ดผัดกะเพรา
พอมัน ไฟกัน ว่ามันเต็มที่แล้วเอาชั่วโมงกว่าแน่นอนกว่าขั้นด้ามชั่วโมงนี่มีน่าจะ
เอาหอยต้องแต่ง
ต้องกระเปื่อยจังไหม ฮะสิละลูกยังบ่
ออกแล้วออกแล้ว
เบอร์หัวชีคือครับพี่น้องใบตะไคร้ละ นี่ก็เป็น โอตะไคร้หัวชีคือ เสือลงไปนี้ละ เครื่องปรุงมีแต่อันนี้มากมายแล้วครับตอนนี้
คันเรือนทรายต้มอันเนี้ยส่วนมากจะมักใส่แค่ตะไคร้อย่างเดียวค่ะรู้สึกว่ามันหอมละมุนสิบ่ค่อยใส่ใบบักกูด
อันนี้เกลือพี่น้องประมาณนี้เพราะว่าเนื้อหลายครับ เสือในจำนวนหลายจังไหม
ถ้าผู้ใดมักกินใบบักกูดก็ใส่ใบบักกูดนำเด้อจ้ะ
พอน้อยน่ะมักกินหอมตะไคร้
นี่
ครับขั้นประเภทต้มเนื้อเอา
มันจะละมุนละไม
เสือซ้อนเดียวนี่แหละครับสูรสสำนี้ละ
ค่ะส่วนจากนั้นเราก็ นี่ค่ะต้มใส่เตาถ่านใส่ไฟประมาณกลางๆค่อนไปทางแรงจ้ะ
ปิดฝาหม้อเลยแล้วพี่น้องบัดนี้
เรียบร้อยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำมืดตื่นตาแล้วครับพี่น้องครับ ต้มเนื้อไว้ตั้งแต่โดนๆพุ่นละครับผม ผู้สาวครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อใดก็เห็นแต่ใส่เสียแต่แม่นอยู่เนาะ
โอ้ยกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอ้ฮ้อนฮ้อน
เอาฮ้อนบ่ครับไส้
เบิ่งต้มเนื้อค่ะ
โอ้ย
ต้มเนื้องานแต่งค่ะ
อายแห่งความเดือด ดานของเนื้อครับผม
ต้มเนื้องานแต่งค่ะ
อันนี้เป็นเอ็น
แม่นพี่น้องนี่ค่ะเอ็นต่างๆนานา
ป๊า ดโถ
ก็คือตอนที่แบบว่ามันอยู่ในถุงที่พ่อเอาออกให้เบิ่งมันบ่เป็นตากินเด้อจ้าพอมาเฮ็ดจั่งซี้นี่โอ้สุดยอดค่ะแซ่บนัว แต่ว่าเดี๋ยวทรายจะปรุงหม้อก่อนเพราะว่ามื้อนี้ทรายมีสองเมนูก็คือต้มแซ่บกับกะเพราค่ะ
กระทะในตำนานครับผม
เดี๋ยวเราจะเฮ็ดกะเพราก่อนจ้ะ
ขึ้นข้าง
กะเพราเนื้อเปื่อยพู้นแหล้ว
จำว่านำเสนอเมนูไส้ไหมครับเฮ็ดกะเพราแล้วก็ใส่เพียงงัวไหมครับแม่ครับผม
เดี๋ยวทรายเฮ็ดให้ตำ
ก็สิแซ่บอยู่เด้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวทรายเฮ็ดให้ตำกินผู้เดียว
วันนี้ได้กันเฮ็ดแซ่บแล้วเอ้ยต้องคือความคิดดีแท้สิว่าได้ล่ะ
<chuckles> คนเรามันคิดสร้างสรรค์ได้เดะแต่ว่า มันต้องเป็นสิ่งที่เป็นไปได้บ้าง
อ๋อ เราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้พริกกระเทียมค่ะ เจียวให้มันหอมก่อน
โอ้ยเหนื่อยไหมครับไส้
ลวงบ่เนี่ย
โอ้โห
เอาจานเดียวพอแขนๆพอคิดฮอด หยอดน้ำซอส
นี่พี่น้อง ลองจินตนาการมึงนะครับเนาะผัดแบบนี้ดีๆแล้วก็เอาเพียมาลาใส่จักหน่อยแล้วก็ปรุงแบบจังกะเพรานี่ไหมครับ
มันสิบ่อิ่มอีกจักหน่อยก่อน
<laughs> อันนี้เป็นเมนูกะเพราเนื้อเปื่อยครับผม
กะเพราเอ็นแก้ว บ่ใส่หลายค่ะน้ำตาลเดี๋ยวพ่อกินนำบ่ได้ <chuckles> นี่รสดีนิดนึงค่ะเพราะว่าตรงต้มเนื้อนะเราใส่เกลือคือน้ำมันนัวเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้เราก็ปรุงพอให้มันแบบว่า ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขีดตัวครับ
ขาดไม่ได้นะจ๊ะเนี่ย น่ากินไหมตั้ม
น่ากินครับผม
น่ากินเนอะ
น่ากินไปหมดเลยครับ
<chuckles> ว้าว
อ้าว บ่ต้องเอาไว้โดนครับเพราะว่าเนื้อมันสุกแล้วครับผมเอาให้เครื่องปรุงมัน ห่อนๆจักหน่อยก็จัดการใส่ใบกะเพราเลยครับผม นี่ ผมไม่ไหลน้ำนะครับ เมนูผัดกะเพราเนื้อเปื่อยครับผม ฝีมือคนนี้นะครับ คนสวยคนงาม ป้าพี่น้องครับ ชิมเมื่อกี้แซ่บบักคักเลยครับ
อันนี้ใส่แบบว่าที่จริงว่าจะใส่พริกแห้งแต่ย้านแม่เพิ่นเผ็ดค่ะเพราะว่ามื้อนี้แม่เพิ่นตั้งใจอยากจะกินกะเพรานำ
จำเว้าซื่อๆจ้ะครับ รสชาติน่ะผู้ใดเคยกินกะเพราเนื้อก็สินึกออกอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่ารสชาติมันจะได้ความหอมความเด้งของแบบ ตรงเอ็นมันพร้อมครับพี่น้อง ละมุนลิ้นสุดๆเลยครับ เทลงมาเลยครับผัดกะเพราเนื้อเปื่อยใส่ใบกะเพราใบยี่หร่าใส่พริก5เม็ดครับผม โถ ความแซ่บนี่ไม่ต้องบอกผ่านเลยพี่น้องมึงเนี่ยครับ
เลิศ
เฮ้ย จานนี้นี่คันขายประมาณ150อยู่นำร้านอาหารนี่ บ่แพงเลยครับผมเบิ่งนะครับ ทางนี้ซาสิย้ายหม้อมาเฮ็ดหยังคือย้ายมาเฮ็ดหม้อนี้ครับ
ต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บ
เอาอัน หม้อ
อันนั้นพอไว้ต้มจุน้ำค่ะมันหลายโพด
มื้อนี้หลายเมนูแต่ครับ
นั่นค่ะเราสิเฮ็ดแบบว่ากิน
โอ
ต่อคาบอะค่ะ
้ มื้อนี้ผัดกะเพราก็มีแล้ว หม้อนี้เป็นหม้อต้มแซ่บครับผม
อันนี้มันมีแค่ตะไคร้อย่างเดียวค่ะนี่ใส่ข่าตะไคร้ ไอ้มะเขือเคือแล้วก็หอมแดงทุบใส่ลงไปค่ะ
ข่ากับข่าเหลืองอย่างดีเลยครับ
เดี๋ยวรอให้สมุนไพรออกฤทธิ์จักหน่อยค่ะ
อืม
เริ่มหอมมีกลิ่นข่ากลิ่นนู่นนี่นั่นแล้วเด้อค่ะแต่ว่าบ่ได้ใส่ใบบักกูดเด้อจ้ะ โอ้ยบ่มีใบผักหอมเปรย์
โอ้ต้มแซ่บต้องใบหอมผักหอมเปรย์ได้ใส่
เฮ็ดจั่งใดบ่ใส่ซะมื้อนี้
เอา ไป โอเคครับ
ว่างไว้มื้อหนึ่งจ้ะ <laughs>
นี่ครับพริกจี้ครับผม
พริกทอดจ้ะ
เอาพริกจี้ก็ได้หรอก
หอมๆเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ใส่เลย โอ้ไปซี่หอมมาจังไงเนี่ยยาย
ทีนี้ก็ปรุงไว้ใส่บักนาวบ่ครับใส่บ่นี่
ซี่หอม
แม่นค่ะ
ปรุง
ซี่หอมจักสอง
มาแล้วจ้าต้มแซ่บเอ็นแก้ว สูตรแซ่บสะเดือสะเดือ
ตีนึกว่าจะสูแสบลืมหัว
ลืมแล้วค่ะลืมตะโดนแหละอันนี้
<laughs>
นี่ค่ะบักนาวถ้าผู้ใดบ่อยากใส่ส้มบักนาวก็ใส่บักขามเปียกลงไปค่ะตั้งแต่ตอนต้มเลยเด้อ เราใส่บักนาวค่ะ ส้มไปส่ำนี้
อีกครับอีก จัดไปอีกครับผม
บ่แล้วค่ะ <laughs> พอแล้วเนาะ
<laughs> ซิมเมืองก่อนครับผมเดี๋ยวมันดี
ยั่วๆ
นั่นโพด
ขาดแต่ใบผักหอมปลีค่ะ
แกมีอยู่ได้ครับผม
คือต้มซุปหางงัวเถอะลูก ซิมกันนะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บลูกเอ้ย
แนวเลอพอ
นี่แหละมันคัก
พอบ่
อันนี้เอามาใส่แจ่วขมนะครับพี่น้อง แจ่วเพนะมีท่านได้ที่เอาอยู่ครับ
สมพ่อแล้วบอกครับพ่อ
พอดีเลยลูกได้การเลยสมก็ได้
<laughs> พอเถอะตั้ม
ลงโต๊ะเป๊ะเลย
<laughs> พอเฮ็ดอย่างรวดเร็วเด้อน้ำมันสิเย็นก่อน
นี่ครับ ปรุงแก้วเพียก่อนครับผม โอ้คิดพอตั้งแต่นั่นเนาะครับเนาะ การสิได้น้ำเพียแบบนี้นี่ ต้องผสมน้ำนะครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่ต้องครับ พ่อน้อยลูกค้า VIP ครับผม
น้อยน้ำไม่ต้อง
<laughs> นี่ครับใส่ข้าวคั่วใส่น้ำปลา น้ำปลาหมดพอดีครับผม
ถั่วมึงเนี่ยสีเพียเฮาไหมครับผม นี่ครับตามด้วยซีหอมหอมแดง เบะลงไปครับ สะระแหน่น้ำพร้อมครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะสับนี้แหละพี่น้อง
บ่ต้องซิมกับแซ่บครับ
เอาอีกบ่ เอาน้ำปลาอีกบ่
เอ้าอันนี้ต้มแบบสูตรบ่ทันแซ่บ
แม่เอาน้ำปลามาให้พ่อครับ
แจ๋วบาดนี้
ตื่น
ว้ายพอดีแล้วล่ะมาใหญ่
ลูกสะก้อน
ชิมซะก่อนเนาะ
อืม
มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้ มากินสามต้มเลยได้มั้ยนี่
โอ้สามต้มมีอย่างแม่แล้วครับพ่อครับ
อันนี้ต้มแซ่บ
สองต้มพอ
โอ้สองต้มเนาะกระพัดนึง ต้มแซ่บครับพี่น้องนี่นะ
ตำแล้วก็ใส่ช้อนนี่
เสิร์ฟพริกเผานี่หอมๆเนี่ยโอ้ย
เนี่ยเอาช้อนธรรมดามา
ยับสดน้ำไปก็จะหอมบักนาวแบบหินๆความเปรี้ยวติดปลายลิ้น
คักบ่เดี๋ยวนี้พอ
สุดยอดพี่น้องแซ่บมาเด้อครับ
จัดเลยครับใช่ครับ
นี่พอซิมของซ้ายแล้วซ้ายก็สิซิมของพ่อ
น่ะ ก็เหนียวตุยตุยดีเลย
เป็น ซิมไข่กันครับผม
ฉันแจ่วจางบ่พอหน่อยเด้อ
หืม จางจังเลย
บ่
น่ะว่ามีเสือ
ต้องเสียพ่อเมียสวัสดีครับพ่อครับ
อืม
นี่ตัวมีเสื้อความเมียเป็นอันนี้บ่
น้ำปลามันหมดเนาะ
ว่า
แซ่บค่ะนี่เป็นน้ำแบบนัวอันนี้เป็นน้ำแบบแซ่บปี๊ด
จักหน่อยเนาะ
นี่ครับ
ตังให้ตังให้
เดี๋ยวปางสิกินกับข้าวฝีมือลูกสาวครับผม
เออเฮาคือเห็นเหียสะเหียตาย
ลูกสาวเฮ็ดกับข้าวสู่แม่ปางกินครับ
มันเป็นลูกที่ดีมันเหมือนพอตื่นสวย
โอ้เมฆปุ๋ยมาเด้อเมฆเอ้ยมันนี่
โอ้ยเฮ็ดคำใหญ่ๆนะแม่
อย่างแซ่บเลย
แต่ไงช้อนมันน้อย
เกาหลีเกาใจ
เพิ่มความหวานอีกบ่ครับแม่
หวานหน่อยๆ
ขอ
มีช่องหวานอีกแค่น้อยหนึ่งนะคะ
อีพ่อแล้วเหรอนี่
ฮะ
แม่ก็บ่เคยกินจักเที่ยจังซี่
เพราะว่า พ่อว่ามันเป็นจั่งใดเมนูนี่ฮะพ่อ
กันนะ
ช้ำๆอะ
เขาอาจสิมัก
เธอแรกเด้อพี่น้องนี่เธอแรกเธอแรก
เออแม่นข้อยก็เคยเห็นนี่แหละ
นั่นแหละ
มันสิได้ความเด้งเนาะครับแม่เนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ว่าใส่บ่ได้เฮ็ด
แม่นมันเป็น
เดี๋ยว
เป็นน้ำปานใด
นุ่มๆ
ค้นหาใบกะเพราก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เนื้อบ่แม่นเนื้อมันนี่ครับ
นี่
มันเป็นนุ่มๆนุ่มๆจั่งใดอะ หั่นน่ะ
แม่นเลยพ่อ
มันก็แซ่บไปอีกแบบตัวลูก
อืม
คักคือเดียวพี่น้องอันนี้ก็ได้
น่ะ
พอว่ายังห้องจังซี่เอาเพียแบบผัดลงใส่น้ำจักหน่อย
<laughs> รอบหน้ายังรอบ
นี่เด้เหลืออยู่ใส่ผัดให้จำมื้อ
อืม สิส้มๆจักหน่อยเนาะ
คัก ต้มแซ่บนี่คัก
เมนูเนื้อหมดตัวนี้เราสามอย่าง
แม่น มื้อนี้เมนูเนื้อค่ะจากแบบว่า เศษเนื้อที่ดูบ่น่ากินเลยค่ะพอถือออกมาจากตู้เย็นน่ะรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูแบบ
นี่แหละครับเวลาซุกแล้วมันเป็นหนังอีกคนละม้วน
ขอบคุณครับ
หนังอันนั้นกำลังคัก
หนังเลยจ้ะ
ข้าวเหนียวทองคำ
แหมเขาเล่าเรื่องหนัง ข้าวเหนียวทองคำหมบานนี่บางท่านติดไปแล้วก็
สิไลโส
กินได้โตครับ
สิ้นไหลโซ่มันนี่ข้าวเหนียวทองคำ
ประเทศนี้แปลงร่างได้บ่เนี่ย
ช่องใดอีก
2 วัน
สวย
กินข้าวเหนียวทองคำหลังแปลงไอ้ออมมันสิมักอยู่
อืม ดีใจต้มแซ่บอ่ะ
แต่ว่าเมนูนี่ร้านอาหารนี่เพิ่นสามารถเอาไปเฮ็ดได้เลยเนาะ เพราะว่ามันแบบมันเด็ดไหมครับ
เฮ็ด ส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเพิ่นมันเพิ่นก็เฮ็ดกะเพราเนื้อเปื่อยนำ
อืม
เวลาสดนี่มันจะหอมมัน
มันสิเป็นนุ่มๆนบๆนะใช่
นี่ไหม
หอมบักพริกนะคะ
พริกเผาในลูก มารู้สึกว่า แซ่บบักคักเลย
อ๋อ
อันนี้ก็กินแน่
กิน จะไปเผ็ดแล้วก็มาสดนัวๆ
เนื้อก็เปื่อยพอดีพอดี
เอาแม่แจ่วเพียนะคนกับกะเพราลองเบิ่ง
เอาไว้ก่อนก็ได้ดอก
เนี่ย
<laughs> กินน้ำมูลนี่แหละครับ
แต่ว่านี่คันถ้าเฮ็ดน้ำหลายกว่านี้จักหน่อย
มันแห้ง
ผัดกะเพราอะ
เดี๋ยวพอละลองให้เบิ่ง <coughs> ลองพี่น้องเบิ่งกันนะ
คันบ่ย้านแม่เผ็ดนะซายสิเฮ็ดแบบ พริกแห้งอะ
เอาผัดกะเพรามา
<laughs> พ่อใหญ่น้อยก็ได้จ้าอีหยัง
สดใส่แจ่วเพพี่น้อง
แซ่บบ่ครับพ่อ
ว่ามันละเป็นรสชาติเลยนะ
มันเป็นรสเนื้อมันก็สิแซ่บอยู่แล้วล่ะเฒ่า ไปอีกแบบนึงแม่นบ่
เป็นไงครับพ่อครับ
เข้าถาแน่ยังไปจำ
แซ่บอยู่ได้ลูก
เอาแม่จ้ำ
มันก็มีความหอมความมัน
แจ่วเพียเสยเรา
เอาจากแก้วเพียงมาลาดครับผม
ยามเลยก็มีผิดหวังเนาะแจ่วเพนแซ่บประจำ
สต๊อกสต๊อก
มันเป็นย้อนมักบ่สนะ มักแจ่วขมแจ่วเพ
เฮ้ยลืมปรุงหม้อ
สิแห้งปงมันสิเปื่อยโพด
น้ำละแห้งก่อนได้ลูกเอ้ยมันเปื่อยแล้วล่ะได้การแล้วนี่
มันสิเปื่อยโพด
สุกแล้วบ่ปรุง
เพิ่นห้องว่าเพิ่นแล้วก็นอนมีลูกซุกมีทรายบ่ <laughs> ซุกแล้วก็มีผง
ลูกว่าใช่ก็เป็นไดกัน ข้าวก็ไม่แซ่บ
เย็นๆต้มเปื่อยแล้วมันน่ากินไปหมดเนาะ
เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ พ่อใหญ่แปรว่ามันเฒ่าอันออม จะมานอนนำคุณยายฟางมื้อนี้น่ะ คุณแม่ทรายเอ็ดเผลอครับมาหอยแปอ้อม
โอ้ น้องไอดินบ่
เออคุณแม่ทรายครับโอ้ยมันเว้าม่วนเด้อเนาะ
จำเพแซ่บๆก่อน
เพียกับต้มแซ่บเป็นไดเฒ่า
เมนู เมนูล่วงเหรอครับ
เพียกับต้มแซ่บ
เอาเดี๋ยวครับ
เข้ากันคือเก่า
อืมทำไมนวล กับแกล้มสายขี้เมานี่ คัก
อันนี้บ่ ไอ้ไก่กำลังกินไอ้ไก่
คือ เครื่องปรุงมันถึงไม่รู้ ได้ความเผ็ดความส้ม ความหอม ข่ากับข่าแก่โอ้ได้การเลยมันได้สเปก
เฮ็ดต้มแซ่บต้องใส่ข่าค่อนไปแก่จักหน่อยเด้อจ้ะ
มาแล้วเอาข่าจะคำกันเด้อพี่น้องเลย
ข่าเหลืองนี่ก็คัก
ไข่ข้าวอ่อนมันบ่หอมบ่ครับ
เคยเห็นเนาะ เคยเห็นแก้วเนาะ
มันสิบ่คักค่ะหมอ
อืม
มันจะหอมแรงๆอะ
เอาท่าตัวนี้
จักสิตักอันใดแหน่ค่ะมือสวนกันช่วงเที่ยงช่วงเที่ยง
กินอย่างม่วน
กาบมันบอกเอารถ
ยำโลดเฒ่า เป็นคนละกินเนาะสามอย่างสามกิน
อันนี้ขมอันนี้เปรี้ยว อันนี้ทางหวานจักหน่อยอันนี้เป็น
นัว
original ครับ
อันนี้งานบุญ
อืม
เขาหั้นบ่ได้เอาหอมโรยเนาะจ้ายเนาะ
อันนี้ค่ะใบผักหอมเปรย์
เขาก็เก็บ
บ่ เพื่อเต็มร้อยมัดตูมันแซ่บ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
พอแล้วยังมักอยู่จ้ะก็ยังมักผัดกะเพรา
มื้อนี้กิน ต้มแซ่บแล้วก็ ผัดกะเพรา เนื้อต้ม ต้มเนื้อเนาะผัดกะเพราเนื้อต้ม
เออ
เนื้อเปื่อย
ต้มเนื้อ
น้ำเดียวแหละ
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย <laughs> เว้าผิด
เฒ่าเอ้ย เนื้อเปื่อย
แล้วก็ต้มแบบโบราณครับพี่น้องจุกับแจ่วขมสุดยอดครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สีเสือเขาแบบเป็นทีมมากเลย
มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ
ฝั่งนั้นฝั่งมืดฝั่งนี้ฝั่งนั้นแบบว่าแจ๊ด